รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์เหตุเพลิงไหม้ในบริเวณอาคารห้องแถว สอง ชั้น ชุมชนเขาสามยอดซอย สิบห้า เบื้องต้นได้รับความเสียหาย เจ็ด ห้องครับ สาเหตุคาดว่าไฟฟ้าลัดวงจรครับ นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายอำเภอเมืองลพบุรีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีป้องกันจังหวัดลพบุรีและปลัดเทศบาลครับปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์เหตุเพลิงไหม้ห้องเช่าเลขที่ หนึ่งสี่สองทับสองเจ็ด ซอยถนนพหลโยธิน สิบห้า ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีโดยเหตุเพลิงไหม้ที่หอพักเพชรลัดดาเป็นอาคารห้องแถวสองชั้นลักษณะเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้ซึ่งขณะเกิดเหตุผู้เช่านั้นไม่อยู่ครับเจ้าของห้องเช่าเป็นผู้พบเห็นกลุ่มควันไฟออกมาจากห้องเช่าหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยรถน้ำดับเพลิงจากหน่วยทหารมณฑลทหารบกที่ สิบสาม และจากเทศบาลเมืองลพบุรีรวมถึงจากเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ใกล้เคียงรวม สิบสาม คันมาช่วยกันฉีดน้ำดับไฟครับโดยในเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในวงจำกัดโดยไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด เบื้องต้นความเสียหาย เจ็ด ห้องครับส่วนสาเหตุและความเสียหายอยู่ระหว่างการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่และจะดำเนินการช่วยเหลือต่อไปซึ่งในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปิดกั้นสถานที่เกิดเหตุห้ามผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องครับเพื่อรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลพบุรีเข้าไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ ส่วนสาเหตุและความเสียหายก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่ต่อไปครับ